ผมมั่นใจว่าทุกคนมีศักยภาพอยู่แล้วนะ แค่ว่าบางครั้งอาจจะเจออุบัติเหตุระหว่างชีวิตทำให้เราไม่สามารถที่จะมี attitude ที่บวกได้ แต่ที่สุดแล้ว attitude คืออะไรที่อยู่ในมือเราตลอดนะครับผมล่าสุดผมได้เจอท่านทูตเยอรมันนะครับท่านดรเกออร์กชมิดท่านพูดอยู่คำหนึ่งครับ ท่านพูดภาษาเยอรมันใช้คำว่า Niemand ist machtlos. No one is powerless. That means everyone have got the power to change our life by our hands, but many people underestimate it. And managing our mind to cope with unpleasant incidents, to cope to cope with something pleasant in your life. This is what you yourself alone can do. No one else can help you.
เปรียบชีวิตเป็นดังบทละคร จะยอมให้ใครเขียนบทของเรา ชีวิตจะเป็นเช่นไร ก็ขอให้เป็นเพราะเรา เรื่องราวที่เราต้องเขียน